มันเห็นงานแล้วนี่อบตคือตกเทศบาลบ่
นี่ไงพอเดี๋ยวถึงเลย
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง สวนถั่วฝักยาวครับ เดี๋ยวสิมาถามคุณแม่เจ้าของสวนมันครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาคุณแม่ซื้อหยังครับผม
โอ้ยซื้ออีหลีกับสำลีเกื้อมแสนเมืองซื้อเด่นกับแม่บางนี่แหละจ้า
อ๋อสวน ถั่วฝักยาวนี่อยู่พิกัดใดครับ
ย้วนติดติดเขตบ้านโคกกลางอยู่ใน เขาเอิ้นว่าหยังเขาเอิ้นว่าหน้าโคก
มันเอาเป็นส้นมันของงูเนาะ
แม่นส่วนมากของงู
ไอ้แปลงนี่ปลูกเนื้อที่ประมาณจักไรครับ
ประมาณประมาณไร่หนึ่งเนี่ยจ้า
ประมาณไรหนึ่ง
แม่น
จักแถวครับนี่ไรหนึ่ง
สิบเท่าไหร่หรอสิบสิบกว่าแถวนี่ล่ะ
อืม
สิบสองสิบสามนี่มั้ง
ครับผม
จ้า
เราถั่วฝักยาวนี่ นับตั้งแต่มือปลูก ประมาณจักมือครับถึงได้เก็บผลผลิตครับผม
เดือนกว่าพุ่นละจ้า
ประมาณสี่สิบห้ามือแม่นบ่
แม่น สี่สิบห้าสี่สิบ เริ่มหาสิบมือเริ่มมาก็เก็บมาเรื่อยๆ
ครับผมเราไอ้ตลาดเฮาไปส่งไสนะครับ
ก็มีหน้าดูแน่เฮาก็ไปเขาโลตัสทางอัน บ้านนั่นสาแก้วสาแก้วนะฝากน้าเสือกไปคือเขาขึ้นเขตขอนแก่นเนาะ
อ๋อขึ้นส่งโลตัสพร้อม
แม่นจ้ะ
เพิ่นมาติดต่อเองบ่ครับหรือว่า
แม่นเพิ่นมาติดต่อให้ส่งเฮาก็เฮ็ดไปในความงามของให้เพิ่น
อื มโอ้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ บักทั่วอยู่นี่ส่งโลตัสนะครับพี่น้องนี่ขึ้นห้างนะครับนี่
เป็นห่างเทื่อละสามสิบสี่สิบกิโลหกสิบกิโล
หกสิบกิโล
แล้วแต่ของเฮา
เฉลี่ยมื้อนึงนี่ในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นี่เก็บ บักทั่วได้ประมาณจักกิโลครับ
ตอนนี้เฮาเฉลี่ยให้ซะจักมื้อละห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้มันเก็บมาหลายมีดแล้วแม่นบ่
แม่นหลายเม็ดแล้วหลายเม็ดแล้วตอน วันนี้เอาบ่ถึงก็มีผุนอยู่ปลายดอยพี่น้องเอ้ย
อ๋อครับผม ส่งตลาดหน้าโดนส่งโลตัส
จงรถตัดทางอัน สาแก้วขอนแก่นแหน่นั่งทางหนองสองห้องแล้วก็
ครับผม
จตุ ร้อยเอ็ด
อืม
อันนี้เอาบ่ถึงก็สิได้ดึงได้พี่น้อง
ครับอันนี้อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
แล้วน้ำพองสอง
ลำน้ำพองสอง
แม่น
รสชาติก็สิหวานกรอบ
แม่นหวานกรอบ
อืม
นั่นมองหันท่านได้เอาอยู่
ครับผม เรา ตั้งแต่เฮามือเฮาปลูกนี่เฮาสิใช้เวลาเก็บได้ประมาณจักเดือนครับถั่วฝักยาวครับ
ตัวฝักยาวได้โดนก็บักแตงอยู่ เมื่อสิเดือนกว่าพุ่นติ
เดือนกว่าเกือบสองเดือนแม่นบ่
แม่นเฮาพัดต้องพัฒนาไว้นำ
อืม
บักแตงนี่บ่ได้ท่อบักทั่ว
ครับผม เฉลี่ยมื้อหนึงมื้อหนึงนี่ รายได้สิได้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณแม่
เฮาเฉลี่ยมันสิเฉลี่ยได้มื้อละจักบาทละหึ
ประมาณเอาประมาณก็ได้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจพี่น้องเพิ่นหาอยากปลูก
เออ พอได้เฮ็ดปติ
เออ
ก็บ่แม่นสิมื้อละเอาพันห้าพออยู่บ่
อืม
สำหรับบักถั่วอย่างเดียวเด้
อืมอืมอืม
อืม
ประมาณนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ตลาดตลาดบ่ตันแม่นบ่ครับเนี่ย
ตลาดบ่ทันได้ตันตอนนี้
อืม
อืมเพราะว่าก็ส่งออกทั้งไปหันไปนี่เนี่ย
ครับ
ไปหลายๆ
ไร่หนึ่งนี่เฮาลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ยลงทุนก็จากเห็นหลองเห็นหยังมีคนงานมีหยังก็หลายบาทเติบอยู่เด้
เออ
เรื่องสายยางสายน้ำหยดสายยางแม่น
สยางพาคุ้ม ประมาณสองหมื่นได้บ่
ก็ประมาณหมื่น
เออ ประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะ
แม่นหมื่นกว่าบาทแม่นการลงทุน
การลงทุน
การดูแลต่างๆก็ก็ค่อยบวกมาอีก
ครับผม
อืม
ก็ถือว่าดีอยู่เด้เนาะ
แม่นพอพอได้พอได้พออยู่ได้
เออเออเป็นอาชีพเสริมช่วงเฮาเฮ็ดข้าว
แม่น แม่นจ้ะพออยู่ได้อยู่
อืม
ใครกลัวเฮาสิไปเฮ็ดนาอย่างเดียว
ครับผม
จ้าเฮ็ดนาอย่างเดียวเฮาโอ้ยบ่ไหวดอก
แล้วการดูแลรักษานะครับ ดูแลยากบ่ครับ
ดูแลยากเติบอยู่เด้
อืมอืม
อืมมันต้องใส่อาหารเสริมให้เพิ่น
แม่น
ใส่น้ำใส่หยังมันถือเวลาใส่ปุ๋ยถือเวลา
ครับ เราก็ต้องมียากันบ้างเนาะ
แม
อื่ม
นว่าเราต้องมียาดูแลเพิ่นยาหลายอย่าง
ครับผม
แล้วก็ยาเสริม หรือว่าอาหารเสริมให้เพิ่นให้เผ็ดกรอบให้หวานสิแหม
เออ เฮาส่งตลาดนี่เฮาส่งเพิ่นอ่าเป็นกิโลหรือว่าเป็นกำครับ
อ่าเป็นกิโลก็มีเป็นกำก็มีจ้ะ
อ๋อกิโลกิโลจักบาท
อ่ะเป็นตามช่วง ตามช่วงของหน่อยของหลาย
เออ
แม่นตามตลาดใหญ่เพิ่น
คัน คันสมมุติว่าช่วงนี้เด้เดือน
ช่วงนี้โลละส่งเพิ่นโลละสามสิบบาท
โลละสามสิบ
แม่น
คันเป็นกำเด้บัดนี้
กำกับกำละสิบบาทกับประมาณเก้าหน่วยสิบหน่วยนี่ล่ะอืมบ่แต่ว่าบ่ต่ำสิบหน่วยดอก
อืม ครับผม
แม่น
เพราะว่าตลาดเพิ่นก็ขายยี่สิบเนาะ
แม่นเขาก็ส่งให้เพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดต่อเนาะเพิ่นก็ไปนั่งโดนเนาะ
อืมอืม แม่นเฮาก็ส่งเฮาก็ถือว่าเฮาได้เงินเลยเนาะ
แม่นส่งเขาก็ได้แบบเป็นก้อนพี่น้องเปียเพิ่นสิขายได้แต่ละมื้อเนาะบางเที่ยก็ขายบ่เบิด
ครับผม อืม
หน่วยใดรีบแหน่เราก็บ่เอาแต่หน่วยพอไปพอมา
ครับผม เก็บนี่เฮาเลือกช่วงเก็บบ่ว่าเช้าเที่ยงหรือว่าแลง
ปกติแล้วก็ต้องเลือกบ่ให้มันแดด
เออ
จ้าคันแดดเราก็สิเฮ็ดบักถั่วเราเหี่ยว
อ๋อมันก็สิ
ส่วนมากก็สิเป็นช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
แม่น
ดีที่สุด
คันมันเหี่ยวรสชาติมันก็สินี่นำแม่นบ่
แม่นเฮ็ดให้บักถั่วเราเหี่ยวเราหยังตอนนี้ว่ามันครึ้มนี่ล่ะก็เลยมาเก็บ
ครับ เออ
เพราะว่ายามมันแดดแดดแท้ๆนี่เรามาเฮ็ดนี่เหี่ยวเลยเด้
ๆครับผม
ได้เลือกเวลาเอาคนหมู่เพิ่นนี่ในช่วงแท้ๆนี่ก็คือจะเป็นผู้แล้ว
เก็บเช้าเก็บแลงแล้วเนาะ
เมียนตีหนึ่ง
ส่วนมากสิส่วนมากสิเก็บเพิ่นสิเก็บเช้ามืดก็ส่งเช้าเนาะ
เมียนจ้าออกแต่ ตีหนึ่งตีสองว่านะเพิ่นว่าผู้เพิ่นเพิ่นคิดนี่เด้อันนี้เขาก็เพิ่งเฮ็ด
อืม ครับ
เฮ็ดตีหนึ่งตีสองส่งให้หมู่เพิ่นยามมื้อเช้าตีสี่ตีห้าก็เข้าตลาดเช้าเนาะ อันนั้นคือถือช่วงของเพิ่น
งามครับพี่น้องงามแถวผมยาวเลยครับ ที่ประมาณหนึ่งไร่ สร้างรายได้มือละประมาณพันกว่าบาทเนาะ
จ้า
พอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินเสริมไป
ครับผม เอาเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากปลูกเพิ่นอยากโทรมาถามมีเบอร์โทรบ่ครับ
อ่ามีจ้ามีของพ่อ ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
ศูนย์หนึ่งสี่ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์จ้า
อืม
ของของพ่อเตียง
ของเตียงการเกษตร
แม่นจ้าแม่น
นาดูน ครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาสตรีมบ่